สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเชฟบีมนะครับ Story กับ KitchenAid Thailand นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาทำขนมนะครับโดยใช้เครื่อง Hand Mixer นะครับหรือว่าเครื่องปั่นมือนะครับของ KitchenAid นะครับสำหรับวันนี้การทำขนมง่ายๆสไตล์เชฟบีมห้านาทีคุณก็สามารถทำได้กับเมนูที่มีชื่อว่าเค้กแอลมอนด์ส้มครับสำหรับการทำเค้กแอลมอนด์ส้มจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามได้เลยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับกับตัวเค้กแอลมอนด์ส้มนะครับของเราในวันนี้นะครับ สำหรับส่วนผสมนะครับมีไข่ไก่ครับ น้ำตาลทรายครับ วิปปิ้งครีมครับ น้ำมันพืชครับ แป้งเค้กครับ แอลมอนด์ป่นครับ และตัดรสด้วยเกลือเช่นเดิมนะครับ อันนี้คือส่วนผสมของตัวเค้กแอลมอนด์นะครับซึ่งเป็นเค้กที่ไม่ใช่เค้กธรรมดาเพราะมีส่วนผสมของแอลมอนด์ป่นที่เราจะเพิ่มเนื้อสัมผัสและเพิ่ม texture เวลารับประทานแล้วจะมีความกรุบจะมีความแน่นของตัวแอลมอนด์อยู่ภายในตัวเนื้อเค้กและทานคู่กับส้มอร่อยมากๆเลยนะครับ และอุปกรณ์ที่สำคัญของเราในวันนี้นะครับที่จะช่วยทุ่นแรงของเรานั้นนั่นก็คือตัว KitchenAid Hand Mixer นะครับซึ่งสามารถช่วยทุ่นแรงของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเราไม่ต้องเสียเวลาในการตีให้เนื้อเค้กขึ้นฟูนะครับเพียงแค่คุณใช้เครื่องและถือเฉยๆเค้กของคุณก็สามารถขึ้นฟูและอร่อยคงตัวได้ตามสูตรที่คุณคาดหวังไว้เลยทีเดียวแล้วครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันเลยนะครับเริ่มจากการใส่ไข่กับน้ำตาลแล้วตีให้เข้ากันครับ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายครับ ใช้เครื่องตี hand mixer นะครับตีจากเบอร์เบาสุดก่อนนะครับ เราเริ่มจากเบอร์เบาก่อนนะครับ ค่อยๆทำให้ไข่กับน้ำตาลเข้ากันก่อนครับ เมื่อไข่แดงเริ่มแตกตัวเราเริ่ม speed กลางเป็น speed กลางได้เลยครับ ตีจนส่วนผสมของไข่และน้ำตาลมีสีเป็นสีเหลืองอ่อนขึ้นครับ เมื่อส่วนผสมของไข่และน้ำตาลมีสีเหลืองอ่อนและขึ้นฟูแล้วนะครับเราจะเริ่มใส่ส่วนผสมที่เป็นของเหลวก่อนนะครับ เริ่มจากครีมครับผม ตามด้วยน้ำมันครับ และทำการตีผสมให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับเริ่มใส่ของแห้งนะครับเริ่มจากแป้งนะครับ แป้งถ้ามั่นใจว่าแกะถุงใหม่ไม่จำเป็นต้องร่อนนะครับแต่ถ้าเป็นแป้งเก่าเก็บเราจะต้องร่อน ตามด้วยผงฟูครับ ตามด้วยแอลมอนด์ป่นครับ และตัดรสและเสริมรสด้วยเกลือนะครับเล็กน้อยครับ และทำการตีให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้งนะครับก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ เมื่อใส่แป้งของแห้งลงไปนะครับเราจะเริ่มตีจากเบอร์เบาก่อนนะครับให้หมดผงแป้งเพื่อกันส่วนผสมของแห้งฟุ้งกระจายนะครับ เมื่อส่วนผสมของแห้งเริ่มหมดผงแป้งแล้วนะครับเราก็จะเริ่มตีสปีดกลางพอนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ตัวเค้กแอลมอนด์ของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการตักใส่พิมพ์กันและนำเข้าอบครับวันนี้เราจะอบเค้กที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศาไฟบนล่างไม่ใช้พัดลมนะครับเป็นเวลาสิบห้านาทีครับหรือจนกว่าเค้กจะสุกครับเดี๋ยวเราไปอบกันเลยครับนำส่วนผสมของเค้กใส่พิมพ์ตามต้องการเลยนะครับ ใส่เพียงแค่สามในสี่ของพิมพ์นะครับเพราะเดี๋ยวเค้กจะฟูขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งเท่าครับ จากนั้นนะครับนำเข้าอบได้เลยครับผมและเมื่อเราได้เค้กออกจากเตาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการเฉือนหน้าเค้กออกนะครับเพื่อให้หน้าเค้กมีลักษณะที่แบนราบสวยงามเวลาตกแต่งเค้กจะได้มีความสวยและมีความเนียบมากยิ่งขึ้นแบบนี้นะครับ สำหรับส่วนผสมของแยมส้มนะครับเราจะทำ